สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ จงยอมรับ รับรู้ และถือว่าตนเองได้ตายต่อบาปแล้ว และมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ หมายความว่า อัครทูตเปาโลมีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้เราเข้าใจ และยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นแล้วในชีวิตของเราในฐานะคริสเตียนผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ ในพระธรรมโรมบทที่ หก ข้อที่ สิบเอ็ด เปาโลกล่าวว่า จงยอมรับรู้และถือว่าตัวเองได้ตายต่อบาปแล้ว และมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ซึ่งมีความหมายว่า เมื่อเรามาเชื่อในพระเยซูได้เป็นคริสเตียนแล้ว เราได้ตายต่อบาปแล้วในทางวิญญาณ และได้รับชีวิตใหม่ในพระเจ้า เราไม่ต้องพยายามทำให้ตัวเองตายต่อบาปอีกต่อไป เพราะมันได้เกิดขึ้นแล้ว โดยผ่านกระบวนการตายและการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซู เราได้รับการปลดปล่อยจากอำนาจของบาป และสามารถดำเนินชีวิตในความชอบธรรมที่พระเจ้าประทานให้ การยอมรับรู้ว่าตัวเองตายต่อบาป คือการยอมรับเชื่อในความจริงของพระคำนี้ และดำเนินชีวิตตามความจริงนี้ โดยพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรา เพื่อดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้า ในพระธรรมโรมบทที่ หก ข้อที่ หกถึงเจ็ด ได้บอกว่า เพราะเรารู้ว่าตัวเก่าของเราที่อยู่ในบาปในอดัมได้ถูกตรึงไว้กับพระองค์แล้ว เพื่อตัวบาปเก่านั้นจะได้ถูกขจัดไป ตายจากบาป เพื่อเราจะไม่เป็นทาสบาปอีกต่อไป เพราะว่าผู้ใดที่ตายจากบาปแล้วก็เป็นอิสระจากบาป คริสเตียนไม่ได้เป็นคนบาปที่อยู่ใต้อำนาจของกิเลสตัณหาฝ่ายเนื้อหนังของระบบโลกนี้แล้ว ในพระธรรมกาลาเทียบทที่สองข้อที่ยี่สิบได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว และข้าพเจ้ามิได้เป็นผู้มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงดำรงชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า การยอมรับ รับรู้ และถือว่าตนเอง หมายถึงการเชื่อและยอมรับความจริง ที่พระเจ้าประกาศไว้เกี่ยวกับเราในพระคริสต์ มันคือการเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าได้ทำให้สำเร็จแล้วในชีวิตของเรา ส่วนการตายต่อบาป หมายถึงการที่เราไม่อยู่ภายใต้อำนาจของบาปอีกต่อไป เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ เราได้ถูกทำให้ตายต่อบาปในทางวิญญาณ ซึ่งหมายความว่าอำนาจของบาปที่เคยควบคุมเราได้ถูกทำลายลงแล้ว เราไม่ต้องเป็นทาสของบาปอีกต่อไป ในทางปฏิบัตินี่หมายความว่าเราไม่ต้องพยายามเอาชนะบาปด้วยกำลังของตัวเอง แต่เราสามารถพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราเพื่อดำเนินชีวิตในทางที่พระเจ้าพอพระทัย เรามีชีวิตใหม่ในพระคริสต์และสามารถดำเนินชีวิตในความชอบธรรมที่พระเจ้าประทานให้เราแล้ว ในพระธรรมโรมบทที่หกข้อที่สี่ได้บอกว่า ดังนั้นเราจึงได้ถูกฝังไว้กับพระองค์ โดยการได้บัพติศมาเข้าส่วนร่วมในความตาย เพื่อว่าเราเองก็จะได้มีชีวิตใหม่ บังเกิดใหม่ เช่นเดียวกับที่พระเจ้าได้ทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นจากตาย บังเกิดใหม่ โดยฤทธิ์อำนาจแห่งพระวิญญาณ และพระเกียรติสิริของพระบิดา มวลมนุษย์ได้รับการอภัยบาปทั้งปวงอย่างสมบูรณ์ ตัวตนเก่าที่เป็นคนบาปได้ตายไปแล้ว และสามารถบังเกิดใหม่ และมีชีวิตนิรันดร์ในพระองค์ ทั้งหมดนี้พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วบนกางเขน พระเจ้าอวยพระพรครับ